เฮ็ดหยัง หาอะไรครับเนี่ย
โอ้ หาขานี่แหละหาขา
เอา ขาก็เดินอยู่นี่ไปหาอะไร
โอ้มันใช่อยู่สองขาขาตัวเองอยู่
ฮะ
หาขาตั้งกล้อง
โอ้ยตายเลยกินใบน้อยไปมั้ยเนี่ย
<laughs> สงสัยละมั้ง หาขาตั้งกล้อง
อยู่ไหนล่ะทีเนี่ย
โอ้ โห
ฮะ
นี่เนี่ยนี่มาดูนี่เอง
โอ้ตาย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 
นี่แล้วการ
ไอ้ขาสามขาเนี่ยนะมีปัญหานะ
ไอ้สามขานี่สามขา สามขาทำไมเขารู้ว่าสามตลอดเนาะ ไอ้ขาตั้งกล้องจะเป็นสามนะสามเศร้าแล้วก็สามเศร้ารักสามเศร้ารักสามเศร้าเราสามคน
โอ้ มีปริ มีปริศนา
ไอ้ขาตั้งนี่ก็เหมือนกันนะมันเหมือนกดใจรักไหมนี่ ใจสิขาไหมนี่
ถูกเลยครับเนี่ยถูกเลยเนี่ย
โอ้
อันนี้จำ
ไอ้ศีลสมาธิปัญญามันใช่เหมือนกันไหมนี่
โอ้โหถูกเลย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 ครับ
อันนี้จังทุกขังอนัตตาถูกไหมนี่
ไม่เถียง โอ้ถูกโอ้ถูกแล้วถูกแล้วนั่นนะ
โอ้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีไหมนี่
ไม่เหมือนท่านตามหาขาอยู่เลยเนี่ย
โอ้เหมือนขานี่แหละ
เจอแล้วเนี่ยขา
เพื่อนบอกว่าให้ ตั้งสติดีๆเนาะ มันจะได้ไม่ หลงไม่อะไรการนี่แหละการเขาบอกว่า
เอา เจอแล้วนะทีนี้นะเจอแล้วนะ
เจอ
ไม่ต้องแล้วทีนี้
มัน
พอละอย่าไปหาอีกละ โอ้ชุดนี่บ่เคยเปลี่ยนจัก
บอกไปยังไม่เป็นไร
ของแท้
ของแท้มันต้อง
ต้องขลังแล้วก็ต้องเก่าเสมอ
ขังแล้วก็ต้องแข็ง อย่าไปยึดติดมัน ถ้าเราไม่ซักสักทีมันก็จะติด <laughs> ติด
นี่สำคัญ
สำคัญนะ
อย่าไปยึดติดนะ
การยึดติดเนี่ยมัน ยึดติดนะ
สำคัญนะสำคัญอาจารย์ใหญ่
ยึดติดกับยึดมั่น ยึดมั่นถือมั่น
คือเขาบอกว่า
ให้ยึด
หวังอะไรเนี่ย มักจะ จมปักกับสิ่งนั้นใช่ไหม หรือไม่ก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้น
ใช่ มันเป็นอะไรจิตภวังค์เลยหรือจิตนิวรณ์อะไร
พวกนี้ก็เรียกว่าจิตรั่ว
<laughs> มันไม่ใช่นิวรณ์แล้วมันรั่ว <laughs> จิตรั่ว
มันรั่วมันรั่ว
จิตรั่วก็จิตลวงนะภาษาไทยมาลวง
ลวง
ลวงมันบ่อยู่น้ำ ขังมันไม่ขังความดี
เคยทำ อาจารย์ใหญ่เนี่ยเคยทำอะไรแล้วลืม แล้วคิดจะทำแล้วก็ไม่ได้ทำ บ่อยไหม
โอ้ มันเป็นอย่างนี้นะ
มีโอ้นะ
มีโอ้แล้วเพราะว่าเขาต้องขึ้นด้วยโอ้ด้วยเพราะว่ามันหมอลำ โอ้ย มันก็จะเขาเรียกว่ามัน
เสียงดีนะนี่
เสียงดี
เป็นคนมีลูกคอ
มีลูกคอ ก็ร้องเพลงก็โอเคอยู่นะ
เนอะ แต่วันหน้าวันหลังเนี่ยก็จะได้ฟังนายห้างร้อง
จะร้องเอง เคยเข้าห้องอัดจะโอเคอยู่นะ
เลย
ร้องสองครั้งก็ผ่านเลยนะ
เอาไหนลองท่อนฮุก
ท่อนฮุกเอาฮุกไหนนะ
ฮุกซ้ายฮุกขวา
ฮุกซ้ายฮุกขวา โอ้มันโอ้เพลงที่แต่งกัน เดี๋ยวมาแก้คำอยู่เมื่อวาน
เหรอ
มันดูแล้วมันไม่ลงห้องคีย์ดนตรี เดี๋ยวมาปรับใหม่
ผมคาดหวังว่า ในอนาคตต่อไป อันใกล้ น่าจะมี สลาวิรชัย
โอ้สาธุ <laughs> เราไม่อาจไปเทียบเคียงกับท่านสลา
ก็ไม่หรอกคล้ายๆเราอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาก็จะถามว่าเรามีความหวังในการที่อยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์มีแรงบันดาลจากใคร
คือถ้าเราไม่กล้ามันก็ไม่สามารถ
ถูก
มันทำอะไรไม่ได้
เหมือนคนบางคนเนี่ยบ่นทั้งวัน แต่ไม่ได้ทำอะไรสักวัน
โอ้ประเด็นสำคัญเป็นประเด็นสำคัญนะเนี่ย
เหมือนอาจารย์ใหญ่อยากจะเป็นครูก็ไปเป็นครูน้อยเป็นครูผู้ช่วยเป็นครูเด็กโดนเขาใช้นู่นนั่นนี่สุดท้ายมาเป็นครูใหญ่แล้วเป็นไงทีนี้ ก็
คือ
ความหวัง แต่ถามว่าวิธีการความหวังความดั้นด้นเนี่ยอาจารย์ใหญ่ได้แรงขับเคลื่อน จากใครล่ะ นี่เห็นไหมเห็นไหม
ก็พลังหนึ่งพลังในใจเราด้วยแล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็ความก้าวหน้า องค์ประกอบของมันเนาะ
นั่น
พลังหนึ่งขับเคลื่อนตัวเองแล้วก็อยากเป็นความมันเริ่มจากความอยากก่อนเขาเรียกว่ามีฉันทะซะก่อนเนาะ
ใช่
โอ้มันจะเข้าหลักอิทธิบาทสี่แล้วมั้ง
โอ้เขาเรียกว่าหลักธรรมแห่งความสำเร็จนะ
หลักความสำเร็จมันก็เรียกว่าการครองตนเนาะ ครองตน
จริงๆเนี่ย พอพูดถึงเรื่องความจำเนี่ยเขาเรียกว่าย้อนอดีต
ย้อน
ย้อน บางครั้งมันก็กลับลืม เพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยความสำคัญมันมีน้อยกับมีมาก ส่วนใหญ่อาจารย์จะจำความสำคัญน้อยหรือความสำคัญมาก
ความสำคัญเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นเนาะสำคัญน้อยกับสำคัญมากเนาะ
อ่ะ
โดยหลักถ้าเรามองคิดในเรื่องการบริหารความคิดนี่
ครับ
มันก็ต้องเรียงลำดับปัญหา ความสำคัญเอาความสำคัญมากกว่ามาเรียงลำดับแต่ไม่ทิ้ง สำคัญน้อยแล้วก็ต้องไม่ทิ้งนะ
ครับ
แล้วก็มาเรียงเหมือนเราประชุมครูเนี่ยก็ต้องมีการ PLC
อ่า
คำว่า PLC คือการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้แล้วก็จะเรียงลำดับความสำคัญมันไปเรื่อยๆแต่ไม่ทิ้งความสำคัญน้อย
ครับ
ประเด็นปัญหาเรามาเรียงไว้ลำดับ หรือเราจะสร้าง mindset ที่ดีก็เรื่อง อะไรมาให้มันไม่มีเป็นพีระมิด
เคยมีความรู้สึกไหมว่าตอนสมัยที่เป็นเด็ก กับตอนมาเป็นผู้ใหญ่จะวางเกษียณชีวิตจะวางอายุ ในวาระที่เขากำหนดว่าเป็น60นี่นะ
60
ถามจริงๆว่า วินาทีของความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่ตัวนี้มันต่างกันอย่างไร
ความเป็นอิสรภาพนะ เมื่อก่อนเราเป็นเด็กนี่ยังมีคนดูแลเรา พ่อแม่ความอบอุ่นใช่ไหม วิถีแบบบ้านๆแล้วก็มีความอบอุ่นคนรอบ
จำหมดไหม
จำเกือบหมดนะเป็นคนหนึ่งเป็นคนชอบเขียนไง
เอาผมพูดง่ายๆไม่มีกักละ
เอา
เกลียด กับรัก ชอบไม่ชอบเนี่ยจำอะไรเยอะกว่ากัน
พอๆกันนะแต่รักนี่
น่า นั่น น่าเห็นไหม
เพราะว่าอะไรมนุษย์เรามันยัง
อย่างนี้ มีเพื่อนรักใช่ไหมล่ะ
มี
ก็ต้องมีเพื่อนเกลียด
เป็นธรรมดา
ถามว่าเพื่อนรักกับเพื่อนเกลียดเนี่ยจำใครได้มากกว่ากัน
ก็เพื่อนรักเนาะ <laughs> แต่เพื่อนเกลียดก็ไม่ทิ้งมันไหมเพราะว่าเอ๊ะ เราก็มาวิเคราะห์ตัวเองนะเราต้องมองตัวเอง
มันสอนเรา
มันสอนเราดิเอ๊ะ มันเป็นยาให้เราได้เนี่ยมันเป็นสร้างภูมิคุ้มกันให้เราเนี่ย
เพื่อนถูกทิ้ง กับเพื่อน โอบอุ้มเนี่ยเจอเพื่อนอะไรมากที่สุด
แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนแบบธรรมดาที่แต่เช่นขอเอ่ยนามนะไอ้เทวันนี่เทวันมันก็ส่งข้อความมาทุกวันที่คนที่เกษียณก็ส่งมาทุกวันคือด้วยมิตรภาพ
เลย อันนี้นี่เพื่อนรักใช่ไหม เพื่อนเกลียดนี่เอ่ยได้ไหมเนี่ย
เพื่อนเกลียดนะไม่สามารถเอ่ยนามเพราะว่า <laughs> บางครั้งนี่ปัญหาคือเราอยากจะลืมจำกับลืม
เห็นไหม เห็นไหม ที่บอกไว้ข้างต้นว่าไอ้จำจับลืมไอ้ที่ลืมกับจำ ถามว่าลำดับความสำคัญของความชอบและไม่ชอบจำอะไรมากที่สุด
มันจะชอบมากกว่าเนาะ
เห็นไหม คนเราเนี่ยจะเลือกที่ชอบมากกว่าเลือกที่ชัง
ใช่
ก็เลยพยายามทิ้งความชังนี้ออกไปแต่ความสำคัญบทเรียนที่ดีที่สุดก็คือ
ใช่
ความไม่สำคัญนั่นแหละ
แม่น
เป็นบทเรียนในการที่จะมาไต่สวนถึงความสำคัญต่อไปกับความจำ
เรา เขาเรียกว่าเราจะขจัด ความชังเป็นยังไงดึงแก้
ผมถามว่าสมัยเป็นเด็กมีความสุข มากหรือน้อย
มันจะมีความสุขมากใช่ไหมล่ะ
อ้าวแล้วทีนี้ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว ถามว่า ยังมีนิสัยความเป็นเด็กหลงเหลือไหม
มันจะมีนะ
มีไหมมีไหม
มี แต่มันน้อย มันจะมีน้อยเหตุผล
เหรอ
เพราะว่าอะไรสังคมรอบข้างมันเปลี่ยนแปลงไป
เหรอ อ่ะโอเค หงุดหงิดงุนง่านรำคาญเคืองขัดจิตใจร้อนอัดอึดอัดพ่นไอยังมีอาการพวกนี้ไหม
ผมเนี่ย
อ่ะ
มันผ่านไปจุดนี้ไปแล้วเพราะว่าอะไร เรามีช่องระบาย <laughs> เรามีช่องระบาย <laughs> เรามีช่องระบายนะ
โอ้เหมือนพระพูดเลย
เรามีช่องระบาย ช่องอะไรบ้างรู้ไหม
นะช่องอะไรฮะ
ช่อง U-Nee-Der <laughs> U-Nee-Der มันระบายความคิด
โอ้ อันนี้เป็นรายการของท่านเลยนะ
เป็นรายการของผมเลยU-Nee-Der แล้วก็โอ้ย
อ๋อเวลาเขาถามบอก เอาคุณใช้อยู่ไหน
U-Nee-Der
เออ
ไม่คิดอะไรมากU-Nee-Der
เอาอย่างนี้ตอนเป็นเด็กนี่มีความสุขมากใช่ไหมแล้วตอนเป็นผู้ใหญ่อะ
มันปลดปล่อย ความสุขมันพอๆกันแต่ความสุขมันคนรอบข้างเด็กเนี่ยมันคือ ความอบอุ่นระหว่างพ่อแม่ใช่ไหม แต่เราเมื่อเราเป็นหนุ่มแล้วก็จะความสุขแบบไหนกับเพื่อนร่วมงานกับไอ้เพื่อน กับเพื่อน คนรอบข้างแต่เราโตขึ้นมานี่ผู้ใหญ่นี่ ผู้ใหญ่ก็จะมีครอบครัวใช่ไหมแต่ความรับผิดชอบเยอะแต่ความสุข มันจะถูกจัดสรรแบบ ยังไงล่ะเขาเรียก
ครับ
ความสุขมันจะถูกจัดสรร
ทำไมมันพูดยากกว่านั้นเดี๋ยว
มา
ผมเห็นมันทำมันลูกโลกเลย
นี่ใช่ใช่ มันหมุน
ท่านลืมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ท่านลืมไหมเนี่ย
ลืมแล้วนี่นะ
ลืมที่อยากจะพูดได้ไหม
แต่ลืมเลยอยากพูดบอกพ่ออยากจะลืมมัน
เอานี้ เขามีให้นิยามความสุขไว้4 หรือ 5 แบบประมาณนี้ของแต่ละช่วงวัย
อืมอืม อืม
มีความสุขของเด็ก ของวัยรุ่นหนุ่มสาวของผู้ใหญ่และของคนเฒ่าคนแก่
เออเออ นี่ เออ
อยากรู้ไหมว่ามันเข้าแบ่งกันยังไง
เอา
ความสุขของเด็กอยู่ที่ไหนรู้ไหม
เออ
การเล่น
เออใช่เออกัน
ความสุขของวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่ที่ไหน
เออ
ก็บอกความรัก
เออ
ความสุขของผู้ใหญ่อยู่ที่ไหน
เออ
ก็บอกการงาน
อ่า
เอาแล้วความสุขของคนเฒ่าคนแก่ล่ะอยู่ไหน
เออ
ความหลัง ท่านว่ายังไง
เนี่ย เล่าความหลังเออ
ว่าไงว่าไง
เขาถึงว่าเล่าความหลังมันจะไม่ลืมใช่ไหม
ความสุขสมัยก่อนเนี่ย ชอบสนุกสนานใช่ไหม
ใช่จะไปเล่นโอ้
ทีนี้คนเนี่ยชอบพูดว่าโตมาแล้วทำไมแม่งปัญหาเยอะ
นี่
เห็นไหม
นี่เห็นไหม
ปัญหากับปัญญาเนี่ยมันคล้ายๆมันเป็นลักษณะเหมือนตัวเดียวกัน แต่ถ้าเขียนถูกก็ถูกไปตลอดแต่ถ้าเขียนผิดก็ผิดอยู่ตลอดผิดล่ำไป
อืม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าไม่มีปัญหาปัญญาไม่เกิดใช่ไหม
ผม ถูกต้องถูกต้อง
เออ
ไม่มีปัญหาปัญญาไม่เกิด
เออ
แต่ถ้ามีตะเลิดก็จะเกิดปัญหา
เออ
ปัญหาก็คือถ้าหากว่าอาจารย์ใหญ่ตอนสมัยเป็นเด็กและมีความสุขมากและตอนเป็นผู้ใหญ่มีความสุขน้อยหรือมาก
พอๆกันนั่นแหละ
พอๆกัน
อืม
นี่หมายถึงว่า ถ้าย้อนกลับไปอยากไปเป็นเด็กหรืออยากจะไปเป็นผู้ใหญ่
เอาความคิดหรือว่าเอาวัย
เอาความเป็นจริง
เอาความคิด
ไม่มาไวไม่มาความคิดทั้งนั้น
ทุกคนก็อยากกลับไปอยู่ในอดีตเนาะ
ใช่ไหม
เออเห็นแล้ว
มันสนุกกับการละเล่นใช่ไหม
ใช่การละเล่นนะ
สมัยก่อนของเล่นคือ
ของเล่นของเล่นนะ เมื่อก่อนไม่มีของเล่นเหมือนทุกวันนี้นะ
กล้วยเปล่า การกล้วยเปล่า
หมากันก็เล่นหมากอีใช่ไหมเล่นหมากผู้หญิงก็เล่นหมากเก็บ ผมนี่เมื่อตอนเด็กๆนะไปเล่นน้ำนะ
เหรอแก้ผ้า
น้ำ โอ้ยไม่ได้กลัวอะไรเลยน้ำโขงเวลาน้ำขึ้นเดือน12นี่ โดดต้นมะเดื่อ
น่าเห็นไหม
โอ้มีความสุข
เป็นความสุข
เป็นความสุข
อยากเลิกเล่นไหม
ก็อยากจะไปเล่นแต่ว่ามันเลยวัยไปแล้วเพราะว่าอะไร มันอายเด็กแล้วกันไปมองย้อนวัยเออมันก็อายแล้วมันบอกคือละมั้งเห็นไหมล่ะ
เหรอ ทุกวันนี้ ถ้าให้ไปเล่นน้ำ แต่ก่อนเป็นเด็กเล่นน้ำแก้ผ้าและเป็นผู้ใหญ่เล่นน้ำแก้ผ้าไหม
มันก็ไม่แก้นะ
ทำไมอ่ะ
เอามันก็อายใช่ไหม
เอาแล้วอาบน้ำแก้ผ้าหรือใส่ผ้า
เอามันอยู่ในส่วนตัว
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมมันเรื่องส่วนตัวนี่เขาเรียกว่าแคบกับกว้าง
เข้าใจเลี่ยงบาลี <laughs> <laughs> กล้าที่จะไปเล่นน้ำกับเด็กและแก้ผ้าไหม
ก็ไม่กล้าแล้วมัน นี่แหละนี่เรียกว่าวัย
นี่เห็นไหม
หกช่วงวัยมันจะต่างกันเห็นไหม
ผมถามว่า
ความไร้เดียงสากับ ความละอายมันจะต่างกันแล้วก็นี่เห็นไหม เห็นไหม
เพราะตอนนั้นไร้เดียงสาตอนนี้มีวุฒิภาวะ
ใช่มันมีปัญญาแล้วใช่ไหมเรามีปัญญาว่ามันจะอายสังคมวิถีมันเปลี่ยนแปลงเด้
มีเดียงสาแล้ว
แล้วก็อายขึ้นใช่ไหมล่ะมันเด็กก็ไม่อายมันกรอบแนวคิดมันโอ้ ตามภาษาเด็กนะผู้ใหญ่มันคิด หลายมิติหลายมุมมองเลย
ที่ผมพูดไว้เบื้องต้นน่ะเขาให้นิยามความสุขไว้
อืม
4-5 ข้อเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความสุขของเด็กก็ดีเกี่ยวกับการละเล่นการสนุกสนานความสุขของวัยรุ่นหนุ่มสาวเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวมานี่
อืม อืม
ก็หมกมุ่นอยู่กับความรักความใคร่
ใช่
ความสุขของคนกลางคนวัยผู้ใหญ่ก็จะ
ดิ้นรนหางานทำ
มุ่งทำการทำงานหาบ้านหารถหานู่นหานี่เพื่อสร้างฐานความมั่นคง
ใช่ใช่ ใช่
ความสุขของคนเฒ่าคนแก่ถามจริงๆตอนนี้เป็นคนแก่หรือยัง
น่าจะแก่แล้วนี่จะ60แล้วนี่เนาะ
จริงเหรอ
แต่ใจเรายังไม่แก่
น่าเห็นไหมไม่ยอมที่จะแก่
เห็นไหม ไม่ยอมจะไม่ยอม ใช่
ความแก่ก็เป็นความสุขอีกชนิดหนึ่ง
อืม
ที่พยายามดิ้นรนในการที่จะ บอกเล่า
อืม
90
ใช่
เขาเรียกว่าย้อนอดีตเล่าความหลัง
อืม
เหมือนกับเมื่อวาน
เราคุยกันนะ
อะไรนะโบราณ
เออบุ
เกล่าเรื่องของคุณยาย
เออโบราณ
เล่าเรื่องโบราณเกล่าเรื่องคุณ
โบราณก่อนเก่า
โบราณก่อนเก่า
เราเรื่อง เออ
เล่าเรื่องของคุณยาย
ใช่
ในสมัยอดีตก่อน
อืม
นั่นหมายถึงว่าพอย้อนอดีตได้ก็จะพยายามสาธยายเพื่อให้คนอื่นเขา ได้รับรู้เข้าใจ
รับรู้ รับรู้ ผมเขียนในบทกวีอยู่นะ
เยอะเหรอมีเหรอ
มียาว
เอามาพูดได้ไหม
ได้แต่จะยาวนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไร
อ่ะ
ก็จัดไปเลยครับเนี่ยมันช่องของท่าน
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
จะเห็นไหมเนี่ยจะต้องดูก่อนนะ
<laughs> ไม่มีปัญหา เห็นไม่เห็นไม่มีปัญหามันเป็นของท่านอยู่แล้ว อันนี้กำลังทวนความจำ
ทวนกำลังทวน
ทวนความจำในครั้งในสมัยที่ ได้จดจานจารึกไว้ในบนกระดาษ
นี่มาแล้วมาเลยนี่ในความคิดถึงบรรพชน
นั่นเอาเลยครับ
ฮะ
เอาเลยครับ
โอ้
เอาสิครับ
จัดไปสิ
ครับถูกต้อง เอาตั้งใจฟังนะ
ในความคิดถึงบรรพชนนะครับ บทกวีเรื่องนี้นะครับ
ครับ
คิดถึงผู้วายชนอยู่บนฟ้า ยังโหยหาอาลัยของความเป็นแม่ยายพรหมมามิคลายวงในดวงแด เป็นแม่แท้เรียกอีนานปีมา
ครับ
คิดถึงภาพวัยเยาว์ในคราวนั้น หลับตาฝันความผูกพันยังล้นบ่า ท่ามวิถีที่เอื้อเฟื้อไม่โรยรา
ครับ
ความห่วงหามิแปรมิเปลี่ยนไปแม้วัยวาน
ครับ
คิดถึงภาพเคยมองท้องทุ่งกว้าง ทุกก้าวย่างยังสืบส่งอยู่ตรงหน้า มาความสุขตามนิยามนามชาวนา ถือครองมาไม่ร้างจิต คิดจำนอง
อืม
คิดถึงภาพคราไถนาท้าลมฝน
อ่า
ไร้รถยนต์บนวิถีที่เที่ยวท่อง เหมือนดวงใจกลับบ้านขานทำนอง
อ่า
ยืนนิ่งมองเต็มดวงตาสุขารม
อืม
คิดถึงภาพตำหูกผูกลายผ้า ทุนที่มายายตาทำผ้าห่ม
ครับ
บ้านริมโขงดอนประแดกไม่แหลกล่ม พ่อขุนลมแม่ประเสริฐผู้เกิดการ
ครับ
พอคิดถึงต้นทานผ่านวันคืน
อืม
ก็พลอยชื่นระมุนอุ่นซาบซ่าน
อืม
แม้บรรพชน ห่างหายด้วยวายปราณ จักกี่การยังคงอยู่ คู่อุรา ความคิดถึงตรึงจิตสนิทแน่น
อืม
ยังโลดแล่นเห็นรอยย่น บนดวงหน้า
ครับ
ภาพเก่าๆเราร้องไห้บนคันนา ยายเล่าว่า อย่ายืนใกล้ มดคันไฟ คิดถึงทุ่งเก็บเกี่ยวเคียวความฝัน
ครับ
ยังร่วมกันเกี่ยวคืนวันทั้งไกลใกล้
ครับ
พร้อมมัดข้าวเต็มทุ่ง จะรุงใจ
อืม
แดดเกรียมไหม้แรงใจสู้ไหลลิน
อืม
คิดถึงภาพดอกจานบานเต็มทุ่ง
อืม
ดูควันคลุ้ง ร้างแล้งแห่งพื้นถิ่น เสียงกะโหลงห้อยคอควายยังได้ยิน เลาะเล็มกินหญ้าฟาง อย่างทรนง
อืม
คิดถึงภาพคืนวันฝันเล็กๆคราเป็นเด็กมากปลาล้ำลำน้ำโขง
อืม อ่า
เล่นบั้งไฟ ในวัดวาพายิ้มยง
ครับ
แสงแดดคง สาดสวนยาลินท่าน้ำ คิดถึงภาพพ่อสอนธรรมคำผญา
อืม
เสริมปัญญาไม่ละเลยเคยดื่มด่ำหัดกอกากอไก่ให้จดจำ ทุกถ้อยคำเขียนขีดตามฮีตคอง
อ่า
ครึ่งศตวรรษกล่าวเนื่องคล้ายเรื่องเล่า เหมือนภาพเก่าคราวหลังยังคอยท่อง
อืม
บรรพชนอยู่บนฟ้าเหลียวมามอง
อ่า
คราวเรืองรองหลานลูก ที่ผูกพัน อันนี้ประพันธ์ไว้ตั้งแต่ มกราวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2563 อันนี้ก็คือบทกวีคิดถึงบรรพชน
ความหลัง
เป็นความหลังแต่ยังไม่ลืม
ย้อนไปกี่ปีเดือนปี 50 กว่าปี
เอ้าใช่เลย แต่ไม่เคยลืม
โดยประมาณแต่ที่เขียนนี่คือ
ความ
กี่ปี
เล่าความหลังเขียนมาแล้วนี่3 ปีแล้วนี่
3 ปี
3 ปี
แต่เผอิญว่าย้อนไปอดีตคือความจำนั้นมันมากกว่า3 ปีที่เขียน
ใช่
นั่นก็คือ50 กว่าปีละ
50 กว่าปีแต่ยังไม่เคยลืมเพราะอะไรเราจดจานไว้ จดจานความทรงจำแล้ว แปลความทรงจำนั้นมาเป็น
ตำรา
ตำราเป็นอักษรเป็นอักษราเป็นอักษราวดี
หนังสือ ตอนนี้ก็จะต้องมาเป็นไอ้ ภาพและเสียง
ภาพและเสียงปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย ให้มันเปลี่ยนแปลงไป ตาม
เอาสรุปให้กับไอ้ แฟนคลับของท่าน หลังจากที่ได้รำกระวีเมื่อตะกี้ไป มันเขาเรียกว่าได้คติอะไร จากการร่ายกวีอันนี้ สอนอะไร
มันก็จะสอนเรื่องของ อย่างน้อยก็เป็นความกตัญญูกตเวทิตา ในความทรงจำของเรา เพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนาเนาะแล้วก็เชื่อว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
กล่าวขานถึงบรรพชนผู้มีคุณไว้การก่อน
ใช่ เราเลือดเนื้อเชื้อไขของบรรพชน
ครับ ครับ
เราจะทิ้งรากเหง้าไม่ได้ถ้าลืมรากเหง้าแล้วก็เราจะไม่เห็นปัจจุบันและอนาคต
เขาเรียกว่าถ้า ไม่คิดจะบำรุงราก
ใช่ใช่ใช่
ยากที่จะเจริญเพราะว่า
ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
จริงป่ะ จริงนะ
ใช่
ฝากให้กับ
ก็ฝากให้กับ
FC
FC ทุกท่านนะครับได้ รับรู้รับทราบและฟังด้วยกันในความเป็นจาก เป็นอักษรแต่เราจัดมาเป็นบทกวีที่มันร้อยรัดร้อยเรียงให้เป็นคำงาม ไม่มีภาษาไหนที่จะไพเราะเหมือนภาษาไทยเรา นะวันนี้ก็ฝากสำหรับบทกวีจากโขนาทีกวีการนะครับ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง อีกทั้งที่กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และกดติดตาม ขอบคุณและสวัสดีครับ